เฮียทำอะไรอ่ะ
แม่ นี่ไงทำอะไร นี่ไง
โอ้ นี่มันพระเหรียญยอดนิยมนี่เฮีย
มีติดกาวด้วย ลูกค้าบางคนก็ติดกาวไว้กับผนังไง นี่ไงซื้อมานะแต่ซื้อมานานแล้วนะเนี่ย หลวงพ่อแพรมั่งหลวงพ่อ หลายๆหลวงพ่อบ้างโอ้โหนี่เต็มเลย เต็มเลยเอาจัดยังไงเนี่ยยัดไม่ออกแล้วเนี่ย อ๋อก็เป็นพระที่เช่ากับลูกค้ามานั่นแหละ แต่ว่าเราเก็บไว้หลายๆปีที่ผ่านมาก็ เก็บไว้ บางอันก็อยู่กันมา สิบยี่สิบปีนี่บางอันเป็นอย่างนี้ <laughs> ใครเอ่ยที่ขายไว้ให้ใครเอ่ยที่ให้เช่าไว้ นะครับอันนี้ก็เช่ามาโอ้นี่อยู่นานมากเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย นะเพิ่งจะมาจัดใส่ถาดแล้วก็มาเรียงตอนนี้เรียงเข้าชั้นเพื่อจะได้เป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็ไม่ทับกันมากเนาะบางอันก็
เฮียอันนี้มันคือเก็บด้วยความรักใช่ไหม
อ๋อเอ่อเปิบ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 คือหนึ่งคือความรักสองคือ
ขาย
<laughs> ขายไม่ออกมั่งขายไม่ทันมั่งนะก็จะมีเนี่ยเห็นไหมพระยอดธงเงี้ยโอ้เนี่ยพระยอดธงนะหลวงพ่อแดงเนี่ยมาสมัยก่อนไม่เล่นนะแบบเนี้ยนะไม่เล่นเลยแล้วข้างหลังค้อนหลวงพ่อแดงเงี้ยสมัยก่อนไม่เล่นนะถูกมากนะคูสลอดอย่างเงี้ยนะเห็นไหม เนี่ย แล้วก็นะเนี่ย เหรียญนะบาทน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีพระที่เก็บเก็บไว้ก็อยู่ในนี้นี่แหละ นะก็เก็บไว้ หลายๆถาดก็เนี่ยขุนแผนพายคู่อะไรอย่างเงี้ย ไว้ อีกหน่อย เราก็ ไว้เขาเรียกขายตอนแก่ ขายตอนแก่ก็มีอยู่นิดหน่อยมีสักประมาณสัก นิดหน่อยนะไว้ขายตอนแก่เผื่อลูกมันไม่เลี้ยงไง เผื่อลูกมันไม่เลี้ยงไง นี่ไงเห็นไหม พระหลายๆอย่างแล้วก็มีเก็บสต็อกไว้นี่เห็นไหม เห็นไหม
อ
เห็นืไหมเห็นไหมมีบางส่วน
ม
ถ้าช่วงไหนเออเขาฮิตเสือหลวงพ่อนกกันเราก็มีเสือหลวงพ่อนกนี่เห็นไหม
โอ้ยเฮีย
เห็นไหมเอ้ยอย่าไปยุ่งยับยับยับอย่าไปยุ่งยับยับปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมเสือหลวงพ่อนก
นี่มันสมเด็จบางขุนพรหมนั่นน่ะ
เอ้ยอย่ามายุ่งนะอันนี้คลังคลังมหาสมบัติของ นะพจน์ธรรมเอ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งห้ามยุ่ง นี่ อันนี้ไว้ให้ลูกนะฮะตอนลูกประสบความสำเร็จ นะ เราก็จะให้ลูกทำตลับทองไว้ห้อยเฮ้ยอย่ามายุ่งนี่
ลงวัดจ้ะ
นะครับ นี่อันนี้
ไอเฮียห้อยไปก่อนแล้วกัน
อันนี้ตั้งใจทำตลับทองห้อยต้องล้อมเพชรด้วยนะ นี่นะก็จะประสบความสำเร็จอันนี้เป็นพันปีเนี่ยผู้กามผู้กาม
ตลาดน่าจะแพงกว่าพระ
ผู้กาม นะโอ้โหเป็นไง ปกป้องลูกช้างจากภัยอันตรายทั้งปวง บ๊ายบาย
เอา
เฮียนี่
เฮ้ยอย่าไปเปิ๊บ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 
กด
ไปบ๊ายบาย